ทางด้านของตำรวจภูธรภาค 1นะครับจับกุมเครือข่ายยาเสพติดทีมลำเลียงภาคเหนือโดยสามารถยึดยาบ้า 10 ล้านเม็ดครับมูลค่ากว่า 300 ล้านบาทผู้ต้องหาสารภาพได้ค่าจ้างขน 200,000 บาท คือบางคนได้
อื ม
200,000 บางคนก็ได้หลักหมื่นแตกต่างกันออกไปทั้งนี้เคยเป็นผู้เสพแล้วถูกจับนะครับก็เลยทำให้รู้จักกับเครือข่ายจึงผันตัวมาเป็นมือขนส่งนั่นเองครับ
ครับ อืม
อีกหนึ่งวิธีการที่น่าสนใจนะครับไปกันที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1พลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรองผบ.ตร.พร้อมด้วยพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทจิรสันแก้วแสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ร่วมแถลงข่าวผลการจับกุมเครือข่ายลำเลียงยาเสพติดจากทางภาคเหนือนะครับนั่นก็คือจากจังหวัดพะเยาลงมาสู่พื้นที่ทางภาคกลางก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยสามารถยึดยาบ้าของกลาง 10 ล้านเม็ดหากหลุดรอดเข้ามาในตลาดนะครับมูลค่าในท้องตลาดอาจจะสูงถึง 300 ล้านบาทนั่นเองครับ 10 ล้านเม็ดถ้าตีเป็นมูลค่าของท้องตลาดก็จะอยู่ที่ราวๆ
อืม
300 ล้านบาทนั่นเองครับ ปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นปฏิบัติการร่วมระหว่างตำรวจภูธรภาค 1เจ้าหน้าที่ทหารและฝ่ายปกครองที่ได้มีการขยายผลจากการจับกุมยาเสพติดที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนมีข้อมูลการข่าวว่าขบวนการดังกล่าวนะครับได้ว่าจ้างให้ลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ทางภาคเหนือมายังภาคกลางจนสามารถจับกุมยาบ้าในรถบรรทุกและก็ใช้รถกระบะเป็นรถนำทางครับ พลตำรวจโทจิรสันกล่าวนะครับว่าเบื้องต้นผู้ต้องหาเนี่ยให้การรับสารภาพและให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีโดยนายจรัสหรือว่าคิวนะครับคนขับรถบรรทุกอายุ 47 ปีสารภาพว่าได้รับเงินค่าจ้างอยู่ที่ 200,000 บาทให้ขนยาเสพติดจากจังหวัดพะเยามาส่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกรายหนึ่งนะครับก็คือนายธีรนันท์หรือเค อายุ 45 ปีเป็นคนขับรถกระบะนำทางนี่นะครับซึ่งได้เงินค่าจ้าง 30,000 บาทและก็ยังพบว่านายคิวคนขับรถบรรทุกขนยาบ้า 10 ล้านเม็ดก็เคยถูกจับกุมดำเนินคดีฐานเป็นผู้เสพมาก่อนด้วยและรู้จักกับทางเครือข่ายจึงได้ผันตัวมาเป็นคนขนส่งทั้งนี้จากการสืบสวนนะครับทำให้ทราบเครือข่ายที่อยู่เบื้องหลังในครั้งนี้แล้วครับคือจะมีคนขับรถบรรทุกชื่อว่านายคิวอายุ 47 ปีอันนี้เนี่ยก็คือขนยาบ้า 10 ล้านเม็ดจะได้ค่าจ้างสูงนะครับก็คือค่าจ้าง 200,000 บาทอีกคนหนึ่งก็คือนายเค ในเคเนี่ยขับนำทางก็จะได้ค่าจ้างถูกลงมาหน่อยนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทนั่นเองครับ
คือจริงๆเมื่อสักครู่นี้ที่คุณนั้นบอกนะครับว่าวงจรยาเสพติดบางคนมองว่าเอ๊ะโดนจับเข้าไปแล้วในการครอบครองยาเสพติดก่อนหน้านี้15 เม็ดผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนรอคอมเมนต์แล้วนะก็บอกว่าเอ๊ะเอายาเสพติดเข้าไปแล้วก็โดนจับเข้าไปในคุกหลังจากนั้นรู้จักเอเย่นออกมาก็มีลู่ทางในการลำเลียงยาเสพติดอีกเนี่ยมันกลายเป็นวงจรที่ผมใช้คำว่าวงจรอุบาทได้นะครับก่อนหน้านี้พอหลังจากการเปลี่ยนกฎหมายคุณผู้ชมลองมองอีกมุมหนึ่งนะพอเวลาคุณครอบครองแบบ5 เม็ดในแบบเสพจริงๆเคยเป็นผู้เสพมาก่อนแต่ไม่ได้เข้าไปอยู่ในคุกได้รับการบำบัดที่ดีคุณผู้ชมได้รับการบำบัดที่ดีเจอคนที่ดีเจอเพื่อนๆร่วมบำบัดที่ดีรวมไปถึงนักบำบัดที่ดีกลับออกมาไม่เจอวงจรที่อยู่ในคุกเนี่ยคุณมันก็คือหยุดตรงนี้ได้ไงคุณพอมองออืกไหมฮะว่าเรื่องของกฎหมาย5
อ ม อืม
เม็ดเนี่ยมันทำให้เป็นการตัดวงจรส่วนนี้ไปส่วนหนึ่งแต่ถ้ามันจะกลายเป็นรูทางในการเสพยาเสพติดมากขึ้นในอนาคตอันนี้ก็ต้องมองอีกมองมุมมองเหมือนมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเหมือนกันซึ่งจริงมันก็เป็นไปได้ถ้าสมมติว่าเราจะครอบครองวันนี้5
อืม
เม็ดพรุ่งนี้เอาอีก5 เม็ดมะรืนนี้เอาอีก5 เม็ดก็ทำได้เหมือนกัน
ครับเนี่ยฮะก็คือคล้ายๆเป็นกองทัพมดแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออยู่ที่ตัวเรานะเราจะเลือกเส้นทางหรือว่าทางเดินแบบไหน
ใช่ ครับ ถูกต้องคุณ
นะฮะจะกลับเข้าสู่วงจรเดิมหรือไม่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นเองครับ
ครับ
ซึ่งในวันนี้ ของกลางที่ ต่อหน้าสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ เป็นผลการปฏิบัติงาน ที่เราต้องชื่นชม ตำรวจภูธรภาค 1แล้วก็ทางทหาร ฝ่ายปกครองปปส.ครับที่ได้ปฏิบัติการอย่างเข้มข้นมาโดยตลอดนะครับ ผล พวงเกิดจาก การสืบสวนขยายผล ในการจับกุมยาเสพติดที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในช่วงที่ผ่านมาครับ จากการสืบสวนเนี่ยพบว่ามีขบวนการลักลอบนำยาเสพติดจากทางตอนเหนือของประเทศไทย นำเข้ามาสู่ตอนในคือปริมณฑล ในเขตพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค 1นะครับอย่างในกรณีนี้ครับเป็นกรณีที่ กลุ่มขบวนการของ ขบวนการหนึ่งโดย ว่าจ้างให้ในคิว และในเคนะครับนำยาเสพติด ตามที่ปรากฏต่อหน้า ได้ ลักลอบ ลำเลียงยาเสพติดเข้ามายังพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยการจับกุมของเจ้าหน้าที่เนี่ย ซึ่ง นำโดยท่านผู้กำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดสระบุรี ในฐานะของหัวหน้า ชุดปฏิบัติการ ศูนย์ อำนวยการป้องกันปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรภาค 1ได้ ประสานงานบูรณาการกับทางฝ่ายปกครองปปส.ภาค 1และทหารนะครับในการสืบสวนเฝ้าระวังและติดตาม ความเคลื่อนไหวของกลุ่มขบวนการนี้นะครับจนวันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในช่วงเวลาหัวค่ำ นะครับก็สืบสวนทราบแล้วครับว่ามีการลำเลียงยาเสพติด โดยรถบรรทุก แล้วก็มีการใช้รถ กระบะ เป็นรถเบิกทางหรือรถนำนะครับเมื่อ เข้าไปจอดในปั๊มน้ำมัน หัวหน้าชุดปฏิบัติการเนี่ยก็ นำกำลังเข้าแสดงตนแล้วก็สามารถที่จะขอตรวจค้นพบยาเสพติดซึ่ง ลักลอบ อยู่ในรถ บรรทุกฮีโน่1คันครับเป็นจำนวนถึง10 ล้านเม็ดนะครับได้ตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าเป็นยาเสพติดยาบ้า นะครับจากนั้นก็ได้นำมาที่ ตำรวจภูธรภาค 1นะครับ ผมเองได้ พูดคุยกับท่านผู้บัญชาการภาค 1นะครับ บอกว่ากรณีที่จะต้องดำเนินคดี นะเราจะเน้นย้ำในเรื่องของการสืบสวนขยายผล นะครับต่อยอด ต่อไปนะครับเพื่อทลายแก๊งเครือข่ายต่างๆให้หมดสิ้นลง ในขั้นตอนการบังคับใช้กฎหมายหรือกระบวนการสอบสวนนะครับ ได้มีการเน้นย้ำในเรื่องของ การ ดำเนินคดีเกี่ยวกับข้อหาสมคบนะครับการยึดทรัพย์การฟอกเงิน และการเพิ่มโทษเนื่องจากหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยเคยถูกดำเนินคดีเสพติดมาแล้วนะครับซึ่งผม ได้รับคำสั่งจากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่ากรณีที่มีการจับยาเสพติดจะต้อง ทำการสอบสวน เด็ดขาดในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย ในฐานความผิดที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็ท่านให้นโยบายว่ากรณีที่มีการ ยึดทรัพย์ตรวจสอบ และนำเข้าสู่กฎหมายการฟอกเงิน เป็นมาตรการที่จะ ใช้อย่างเข้มข้นและจริงจังเด็ดขาดนะครับ ผลของ ตำรวจภูธรภาค 1ซึ่งจะประสานกับบช.ปส.ต่อไปครับในโอกาสนี้นะครับผมขออนุญาตให้ท่านรองอธิบดีกรมการปกครองได้พูดคุยอะไรกับผู้สื่อข่าวสักเล็กน้อยครับ
ครับก็สวัสดีนะครับ ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับท่านชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านปลัดกระทรวงนะครับก็ได้มีการประชุมซักซ้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอทั่วทั้งประเทศนะครับในการที่กำชับในเรื่องของการที่จะต้องมีการปราบปรามนะครับเรื่องของยาเสพติดอย่างจริงจังนะครับโดยในส่วนนี้เนี่ยทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านได้เน้นย้ำว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอต้องจับมือควบคู่ไปกับท่านผู้บังคับการจังหวัดนะครับทางผู้ท่านนายอำเภอก็ต้อง จับมือไปกับผู้กำกับ การตำรวจภูธรนะครับก็อันนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตเน้นย้ำเลยครับว่าเป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยที่ต้องบูรณาการร่วมกับทุกหน่วยไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารปปส.นะครับตลอดจนองค์กรภาคเอกชนที่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการแจ้งเบาะแสนะครับและประชาชนด้วยนะครับในโอกาสนี้นะครับก็คงต้องขออนุญาตเน้นย้ำนะครับว่าหากประชาชนนะครับที่ติดตามข่าวสารอยู่นะครับได้รับแจ้ง มีเบาะแสนะครับได้โปรดแจ้งได้ที่ทางตำรวจนะครับ191นะครับหรือที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหรือศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนะครับ1567นะครับก็คงขออนุญาตฝากไปยังพี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าวสารครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณทางท่าน รองอธิบดีครับปปส.ท่านผู้บังคับการฝ่ายทหารแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าน หัวหน้าชุดปฏิบัติการของศูนย์ อำนวยการป้องกันกำกับสืบภูธรจังหวัดสระบุรีครับที่ได้นำกำลังและบูรณาการ ในการสืบสวนติดตามจับกุมในคดีนี้เป็นอย่างสูงนะครับผู้ต้องหาให้การอะไรใช่ไหมครับครับเดี๋ยวเชิญทางภาคหนึ่งตอบเลยครับ
ครับก็ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือนะครับว่ารับจ้างขนมา ได้รับค่าจ้างมาก็ในคิวก็ 200,000 บาทนะครับในเคก็ 30,000 ต้องเรียนพี่น้องประชาสื่อมวลชนได้รับทราบว่าพื้นที่ภาคหนึ่งเนี่ย เป็นเส้นทางของการลำเลียงยาเสพติดทั้งจากภาคเหนือแล้วก็ภาค อีสาน นะครับเมื่อครั้งที่แล้วเราสามารถที่จะ จับกุมการลำเลียงยาเสพติดมาจากพื้นที่ภาคอีสานได้ แล้วก็จะเข้ามาจำหน่ายในพื้นที่ตอนในก็คือเขตปริมณฑลและก็กรุงเทพมหานคร ต้องเรียนว่าอันนี้ ในส่วนของการแพร่กระจายยาเสพติดค่อนข้างที่จะหมายถึงว่า รับมาอย่าง10 ล้านเม็ดเนี่ยแพร่กระจายได้เร็วมากวันหนึ่ง2 ล้านเม็ดเนี่ยแพร่กระจายไปหมดที่แล้วเราจับมา6 ล้านเกือบ7 ล้านเม็ดเนี่ย3 วัน ก็จะกระจายไปทั่วทั้งภาคกลาง เพราะฉะนั้น ฝากพี่น้องประชาชน แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนว่าถ้ามีข้อมูลเบาะแสประการใด ก็สามารถที่จะแจ้งได้ที่ 191 หรือ 1599 ได้ตลอดนะครับ เพื่อที่จะช่วยกันกั้นในการเรื่องของการลำเลียงยาเสพติด แล้วก็ปราบปรามกลุ่มแก๊งที่นำยาเสพติดมาจำหน่ายทั้งในของเขตประเทศไทยครับ ก็เรียนว่าผู้ต้องหานั้นความร่วมมือดีครับ แล้วก็ข้อมูลนี้เราจะทำการขยายผลต่อไปฮะณขณะนี้เรา สั่งให้มี ข้อมูลซึ่งขอให้เจ้าที่ดำเนินการ ต่อไปครับหมายถึงผู้ต้องหาในคดีนี้ใช่ไหมครับผู้ต้องหาคดีนี้ก็ มีอยู่คนหนึ่งที่ มีประวัติของการต้องโทษเสพยาเสพติดที่ในเขตของพื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็ เมื่อจับกุมยาเสพติดแล้วก็รู้จักกับเครือข่ายของพื้นที่ภาคเหนือ จึงมีการเรื่องของการรับจ้างลำเลียงยาเสพติดกันขึ้น